ตอนนี้ Big Ass อยู่กับเรานะครับ สวัสดีครับพี่ Big Ass ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดีครับ
เย้สดๆที่นี่เลยนะฮะ
ครับ ครับผมนะฮะ
ครับผม
<clears throat> ตอนนี้พี่
ครับ
Big Ass ก็ได้เป็นเรียกว่าศิลปินของ GMM Music Close Up ประจำเดือนนี้ครับผมรู้สึกยังไงบ้างครับพี่ครับ
ก็โอ้โหดีใจมากก็ไม่คิดว่าเราจะอยู่เห็นกันทั้งเดือนขนาดนี้ <laughs> ครับผมก็
ครับ นะฮะ เห็นแฟนๆเห็นทั้งเดือนแน่นอนครับสำหรับเดือนมิถุนายนนี้
ใช่ครับผมดีใจมากดีใจมากครับ
ก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากครับ พวกเราก็หายไปนานแล้วก็ สิ่งหนึ่งที่เรา คือมันก็เหมือนจำเป็นกับเราคืออยากให้คนรู้จักพวกเราในเวอร์ชันนี้ให้มากที่สุดอะไรเงี้ยก็ขอบคุณรายการ
ครับ
GMM Music มากที่ให้เกียรติพวกเรา
จริงๆวันนี้ก็มีถ่ายอะไรสนุกๆเยอะฮะ
อืม
ก็อยากให้ติดตามแล้วกันเพราะทั้งเดือนนี้น่าจะมีอะไรสนุกๆจากพวกเราออกมาหลายอย่างกันครับ
อืม ครับ
เอาละฮะก็แน่นอนนะครับน้องๆสามารถติดตามได้ทั้งเดือนนี้แน่นอนนะฮะ
อืมครับ
ถามถึง EP อัลบั้มนะครับออกมาแล้วนะฮะ ก็สักพักหนึ่ง
ครับผม
ถามถึงกระแส
เดือนกว่าๆ
เดือนกว่าๆกระแสตอบรับเป็นไงบ้างครับพี่
ก็ถือว่าค่อนข้างดีมากๆนะครับเพราะว่ามัน
ครับ
คืออย่างที่บอกไว้ว่าเราไม่ได้หวังว่ามันจะ เปรี้ยงปร้างหรืออะไรฮะแต่ว่ามันพอมันเสร็จออกมาเป็นอัลบั้มเนี่ยแล้วพอไปได้ออกมาวางจำหน่ายไงฮะแล้วได้มีการเดินไปถามตามร้านอะไรเงี้ยก็แบบ
ครับ ครับ
เริ่มเป็นของหายากแล้วครับ
โอ
เพราะเขาผลิตมาน้อย
้ดีเลย
อย่างที่ผมพูดไว้เมื่อกี้ใช่ไหมที่ว่าเราไม่ได้ต้องการกลับมาที่
ใช่ครับ ใช่ครับพี่
สูงสุดอะไรเงี้ยคุณไปที่ร้านคุณซื้อกี่ม้วนฮะ
ครับผม
กี่แผ่นฮะ
ผมซื้อมาสัก9แผ่นครับผม
มันหมดเพราะคุณนี่แหละครับ
มันเลยหมดเนี่ย
หมดเพราะผมนี่แหละ
คุณซื้อไปเก่งราคาครับ
ไม่ใช่ คนเขาซื้อไปหมด นะเขาติดตามเพลง
รู้สึกร้านจะเอามา 10แผ่น ครับ
แล้วคุณซื้อไปทำไมตั้ง9แผ่นครับ
ผมไม่ได้เชื่อเรื่องโชคลางอะไรหรอก
อ๋อ คุณงมงาย
ค่อนข้างจะงมงายทีเดียวละ
<laughs> แต่ยังไงก็ยังสามารถหาซื้อกันได้อยู่นะครับ เพราะว่า ทุกเรียกว่าร้านค้าของซีดีชั้นนำก็ยังมีขายอยู่นะครับครับผมทั่วประเทศเลยนะครับอ่ะตอนนี้ปล่อยออกมา
ครับ
3 เพลง 3 MV ไปเรียบร้อยแล้วแต่ละเพลงเนี่ยมีกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างครับผม
ให้เริ่มตั้งแต่เพลงแดนเนรมิตก่อนเลยดีกว่านะครับตอนนั้นออก
แดนเนรมิต
เป็นไงครับเพลงอะไร
มา
เราตัดสินใจเปิดเพลงแรกด้วยแดนเนรมิตเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นตอนทำเพลงเพลงนี้มันเป็นเพลงแรกที่เราที่แจมกัน
ครับ อืม
ครับ
โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจจะแจมกันเลยฮะ
ครับ
คือเราเหมือนที่เคยเล่าไปหลายๆรอบแล้วว่า เราเกิดจาก เราเจอเจ๋งครั้งแรกแล้วนัดซ้อมกันแล้วมันเละครั้งที่สองก็เละ
ครับ ครับอ๋อ
แล้วก็เลยแบบตัดสินใจวางอุปกรณ์ทุกอย่างดนตรีทุกอย่างไปแล้วก็เฮ้ยเรามาใช้ชีวิตด้วยกันเริ่ม
ครับ
มาเรียนรู้ซึ่งกันและกันเนี่ย
อืม
จน 2-3 เดือนผ่านไปมีวันหนึ่งออฟก็หยิบกีตาร์ขึ้นมาอยู่ที่บ้านผมก็ตีกลองแล้วก็มันเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายครับแล้วมันก็เกิดเป็นเพลงแดนเนรมิตขึ้นมาในวันนั้นเลย
ครับ
เราก็เลย คิดว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงแรกของพวกเราที่เปิด
เพราะมันเป็นจุดเริ่มต้น
ใช่เราก็ พอถึงตอนทำมิวสิกวิดีโอเนี่ย
ครับ
เราก็เลยพูดกันถึงว่า คือเนื้อเพลงเพลงนี้มันไม่ได้เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ใดๆเลยมันเป็นแค่
ฮะ
เริ่มต้นทำสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะเคยลืมมันไปเราเคยมีและเราเคยหลงลืมมันไป
ฮะ อ๋อ อืมอืมอืม
เราก็เลยพยายาม ก็ค้นหาผู้กำกับก็จนเจอกับพงษ์
ครับ
แล้วซึ่งเราชอบงานของเขาก็เลยชวนมาทำเขาว่า ความยากของ MV นี่คือการจะเปิดตัวเจ๋งแบบไหน
อืม
จะเปิดตัวเจ๋งแบบไหน
นี่คือโจทย์แรกที่คิดกันในตอนนั้นเลยใช่ไหม
ดังนั้น ใช่ครับจะเปิดแบบไหนให้มันดูแบบไม่ใช่ต้อง
โหนสลิงลงมา
ผ่า ต้องแบบ
โหนเร็วแน่นอน
ต้องไม่ใช่ยิ่งใหญ่อะไรมากมายอะเราจะเปิดตัวกันแบบเรียบๆง่ายๆเราก็เลยใช้
ฮะ
ความ ตัวแทน3คนในมิวสิกวิดีโอฮะเป็นคนเล่าเรื่องว่าเขาเคยเล่นดนตรีมาก่อนแล้วชีวิตมันก็พาเขาไปเจอสิ่งต่างๆจน
ครับ อืม อืม ต้องไปทำงานต้องไปนู่นไปนี่ลืมไปทุกอย่าง
ใช่จนเขาเจอ moment บางอย่างที่ทำให้เขาคิดถึงดนตรีกลับมา
เออครับ
แล้วก็ผมว่าเป็นการเปิดตัวเจ๋งที่ดีตรงที่เจ๋งเดินสวนเขา บนสะพานลอยช็อตนั้นฮะแล้วก็เปิดประตูเข้าไปเป็นโกดัง
ครับ
ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวที่ผมว่ามันก็ไม่ได้แบบต้อง จุดระเบิดกันอะไรขนาดนั้นผมว่ากำลังดีอะไรครับเพราะว่าก็เพลงนี้ก็เหมาะกับการเป็นเพลงแรกของพวกเรา
ครับผม
แล้วก็เนี่ยจากที่ได้นั่งดูตรงเนี้ยครับ
ครับ
ผมว่าเราก็คล้ายๆกับ พระเอกทั้ง3คนนะครับก็เหมือนสิ่งที่เราห่างหายไปวิญญาณอารมณ์อะไรบางอย่างที่มันเคยหายไปมันก็
อืม
เหมือนจะกลับมาในตอนที่ถ่าย MV นี้จริงๆมันก็ ในนั้นมันโมเมนต์ทุกอย่างมันดุเดือดหมดอะ
อืม
คือเราก็ไม่แน่ใจว่าคนเห็นเจ๋งแล้วจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยคือเราก็ไม่ได้ คือมันไม่มีคำตอบอะไรเลยเพียงแต่เราทำให้ดีที่สุดนะตรงนั้นก็เราทำได้แค่นี้อะไรเงี้ยครับผมดูแล้วก็มัน
ครับ
โมเมนต์ตรงนั้นมันก็กลับมาอะไรเงี้ย
แต่มันคือความรู้สึกตอนถ่ายด้วยไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับถ่ายแล้วรู้สึกโอ้โหเราไม่ได้เป็นอย่างนี้มานานแล้วเราไม่ได้มีความสุขกับการ
ใช่ไหมฮะ
ได้ถ่าย MV อะไรเงี้ยครับ
ครับ
ตอนนี้เพลงนี้ออกมาครั้งแรก บนวิทยุเงี้ยวันที่ปล่อยซิงเกิล
ครับ อืม
เราตื่นเต้นมากเราต้องคือนั่งรอหน้าวิทยุเลยว่าเขาจะปล่อยเพลงตอนกี่โมง
ครับ
เออ
เวลาไหนอะไรยังไงเนี่ยคือเราเรียกเพื่อนเรียกอะไร
เรียกเพื่อนเรียกอะไรมาโอ้โหจัด
เหมือนเหมือน
มาแบบ
งานปาร์ตี้กันแบบ
feel แบบว่า เหมือน feel Hot Wave Music Award
เราก็ไม่
เหมือน
อ่าใช่
สมัยก่อน
ครั้งแรก
ครับใช่ครับ
เราไม่เชื่อว่าเราผ่านการออกอัลบั้มมา6อัลบั้มแล้วครับ
ครับ
เออ
แล้วก็อยู่มา10 กว่าปีฮะก็ผ่าน moment นี้มาพอสมควรแต่ไม่เชื่อวันนั้นคือแบบเฮ้ยมาแล้วเว้ย
เออเออ เออเออ
มาแล้วเว้ยเปิดแล้วก็
เออ
คือเราก็เป็นเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเราอ่ะเหมือนกับ
เออ
เราเริ่มใหม่เราจะได้ว่าออกรายการทีวีรายการแรกเรามานั่งดูพร้อมกันหมดแล้วก็นั่งแบบ <laughs> คือ อารมณ์นี้มันหายไปแล้วจริงๆแล้วเราก็มันเหมือนกับคนตายแล้วเกิดใหม่ครับคือไม่เชื่อว่ามันจะเราจะมีโอกาส
อืม
ได้ทำแบบนี้อีก มันบอกไม่ถูกจริงๆ
นะฮะก็ยอดวิวของแดนเนรมิตนะฮะใน YouTube เมื่อสักครู่นี้ตอนที่เขาแคปภาพมาคือ5ล้านกว่าแต่ตอนนี้คือ8ล้านกว่านะฮะ8ล้านกว่าวิวแล้วนะฮะ
ก็พี่หมูก็ล่อไป 3-4 ล้านแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดคาไว้อยู่งั้นทั้งวันนะ
พี่ เดี๋ยวนะฮะ พี่หมูล่อไป 3-4 ล้านหมายความว่า คือกดเอง 3-4 ล้านหรือว่าไงฮะ
ก็กดดูบ่อยฮะ
อ๋อ
ก็ไม่ได้กดคนเดียวให้ลูกให้เมียช่วยกด ช่วยกัน คนละเครื่อง
ไม่ฮะล้อเล่นฮะล้อเล่นฮะล้อเล่น
โอ้ยเขาชอบเขาชอบ
คนชอบนะครับเอา
ขอบคุณครับ
ครับ
ไปต่อกันที่มิวสิกวิดีโอตัวที่2เท่าที่มี ครับผมเป็นไงบ้างครับสำหรับเพลงนี้
ครับ
โอเคครับเจ๋งครับ
ก็ผมว่าเพลงนี้ มันต่างจากMV ตัวแรกแดนเนรมิตก็ไปถ่ายในสถานที่ใกล้เคียงกันแต่คนละแบบกันแต่อันนี้คือจะมีในเรื่องของกลุ่มวัยรุ่นเข้ามา
ครับ อ่าฮะ
ครับผมก็จะมีคือไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนวัยรุ่นเขาก็จะมีของเขาทำกันนะคือเขาจะมีชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืมความชอบแตกต่างกัน
ครับ
ใช่ใช่ครับผมเป็น
ไปครับครับ
MV ที่ค่อนข้างผมว่าก็ คือจะต่างจากแดนเนรมิตตรงที่ว่าความบู๊มันจะคนละแบบพี่ออฟนี่ก็บู๊ไปล้มไปรอบหนึ่งเหมือนกัน
อืม
ใช่ครับเบื้องหลังนี่ก็ เอาเรื่องเหมือนกันแต่เป็นภาพที่ผมว่าเป็นภาพที่ มุมมองมันค่อนข้างจะสว่างกว่าอันแรกหน่อยหนึ่ง
อืม
ครับ
ครับผมเพลงแรก
อืม
คือวิธีคิด MV เพลงนี้ครับมันเริ่มมาจาก
ครับ
คือ เราอยากจะบอกทุกคนว่าทุกคนสามารถทำในสิ่งที่มีให้มันดีที่สุดได้
ครับผม
เราอาจจะไม่แบบไม่ต้องไปฝันอะไรไกลขนาดนั้นคือทำแค่เรามีแค่ไหนก็ทำไปแค่นั้นแล้วก็สักวันหนึ่งก็คงจะ มันก็จะตอบเราเองว่าเราจะไปถึงตรงไหนของจุดนั้นคือเพลงนี้ตอนเขียนเนื้อผมก็เขียนมาจากชีวิตเจ๋ง 100% เลยเพราะว่า
ครับ
เจ๋งเขาเป็นคนไม่มีความฝันนะเขามีแต่ปัจจุบันเขาจะทำในปัจจุบันผมถามตอนเจอกันใหม่ผมถามเขาว่าเฮ้ยเจ๋งเคยมีความฝันอะไรบ้างวะ
อืม อืม
บอกไม่มีพี่
อืม
อ้าวแล้วฝันเป็นนักร้องป่ะไม่เคยฝันเลย
อืม
ไม่ฝันอยากมีอัลบั้มป่ะก็คิดไว้บ้างแต่ไม่ได้ฝันรุนแรงขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อ๋อ
ผมว่าคนอย่างนี้ก็มีด้วยเว้ย
เออเออเออ
แล้วก็แบบก็เลยเล่าให้ผู้กำกับฟัง ผมก็เล่าผู้กำกับฟังเขาก็บอกเฮ้ยถ้างั้นเราจะเปิดตัวด้วยอะไรดีเขาเปิดตัวด้วยเป็นภาพของวัยรุ่น
อ่าฮะ
มาพูดถึงสิ่งที่ตัวเองคิดอยู่ข้างในใจว่าอยากว่าเป็นยังไงบ้างก็เหมือนที่เราได้ดูใน
ครับครับ
MV
อืมอืม
ก็ ผมว่าก็สวยดีครับ
อืม
MV ตัวนี้ก็บ่งบอกถึงความเป็น ความสิ่ง ที่วัยรุ่นเขาอยากจะเขามีกันนะเขาคิดอยู่ในปัจจุบัน
ครับผม นะฮะก็อย่างที่เห็นกันอยู่นะฮะตอนนี้หน้าจอนะครับก็ที่แคปมาตอนนั้นก็ยอดวิวเนี่ยอยู่ที่8ล้าน9นะฮะเกือบ9ล้านแล้วนะฮะโอ้โหเยอะมากทีเดียวนะครับผม
มันไม่มีลดลงใช่ไหมฮะ
ไม่มีฮะไม่มีฮะ
มันมีแต่จะมากขึ้นใช่ไหมโอเคฮะ
มีแต่เพิ่มครับมีแต่เพิ่มพี่
มันมีดูแล้วเพิ่มขึ้นครับ
โอเคครับ
นะครับผม
เออ
นะฮะอ่ะมาถึงเพลงต่อไปนะฮะปอฮะโอ้โหเพลงนี้นี่ภาพเปิดออกมานี่สวยงามมากนะฮะเพราะว่าไปถ่ายกันที่แบบว่าโอ้โหทุ่งหญ้า
ครับผม
ครับผม
นะครับ
คล้ายๆสวิตเซอร์แลนด์
คล้ายๆสวิตเซอร์แลนด์นะฮะ
เพลงลมเปลี่ยนทิศ
ลมเปลี่ยนทิศนะครับเพลงนี้ฮะ
อืม
ก็สังเกตจาก MV 2ตัวเมื่อกี้ก็จะออกแนวมืดๆ dark ๆหน่อยเนี่ยเล่นกันในตึกร้าง
อ่า ครับ ครับ
ก็เลยคุยกับผู้กำกับ ว่าอยากเปลี่ยนให้มันเป็นภาพธรรมชาติบ้างอะไรเงี้ยเพราะเพลงก็พูดถึงลมอะไรเงี้ยครับมันก็
อืม ลม
ควรจะต้องได้เห็นภาพลมจริงๆอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ตอนแรกคุย location กันเนี่ย
โอ้โหอันนี้ตอนที่แคปมานี่25 25สดๆเลยฮะ
เพิ่งแคปมาตอนนี้เลยใช่ไหมฮะ
อ่า
25 ล้านวิวไปแล้วนะครับสำหรับลมเปลี่ยนทิศ
โอ้ยนี่คือหน้าจอสดๆตอนนี้นะฮะใครเข้าไปดู
ครับ
YouTube ตอนนี้ก็แบบนี้แหละนะฮะ
อืม
อืม
โอ้25 ล้านนะฮะยังไงต่อนะฮะพี่อ๊อฟฮะ
ลืมเลยครับผม
<laughs>
แล้วไงต่อครับผม
เอาพี่หมูเล่าบ้างพี่หมูเล่าบ้าง
ก็
เป็นลมเป็น
พอถึงเรื่องการดูหา location อะไรเงี้ยฮะก็อยากได้
น้องมอทำน้องมอ
น้องหมอทำที่ทำเพลงเท่าที่มีครับผมก็เขาก็ลองไปหา
เทนทูเวล
location มาให้เราเลือกหลายๆที่ก็ปรากฏว่าที่ที่ได้เนี่ยสวยมากมีคนมาถามว่าไปถ่ายที่เชียงใหม่หรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอยู่แค่นครนายกนี่เองฮะ
ครับ ครับ อ๋อ
ใกล้มากขับรถไปชั่วโมงกว่าเอง
ความยากของ MV ตัวนี้คือมันเป็น MV ที่ไม่มีเรื่องราวครับมันเป็นการใช้แสดงออกด้วยแววตาอย่างเดียว
ด้วยอารมณ์ฮะฮะ
ใช่แล้วก็ตอนคุยกันเนี่ย พวกเราคุยพูดกับว่า คนที่จะเป็นพระเอกเพลงนี้ต้องแสดงออกด้วยแววตาที่เก่งมาก
ครับ
ถึงจะทำให้เพลงนี้
ครับ
มันเชื่อจริงๆ
สำเร็จได้เออ
ครับ
ก็หากันนานนะครับสุดท้ายแล้วผมก็มีวันหนึ่งผมก็นึก
ครับ
เฮ้ยซันนี่คือผมดูเรื่องรัก7ปีดีจะโหดแล้วแบบผมแบบ
อ่า ครับ
คือซันนี่เขาพัฒนามากตอนนี้เขามาไกลจากจุดที่เริ่มต้นมากแล้วเก่งมาก
อืม
ผมเลยแบบเฮ้ยคิดถึงซันนี่ว่ะก็เลยโทรหาผู้กำกับเฮ้ยพี่ได้เหรอใครนี่เอ้ยไม่เป็นไรผมเดี๋ยวผมลองคุยดูผมก็เลยโทรหาผู้จัดการเขา
อ่าฮะ
โดยระหว่างที่คุยนะผมไม่ได้นึกเลยว่าซันนี่เคยเล่นมิวสิกวิดีโอกับเรามาแล้ว
เพลงหนึ่งใช่
เออ
สองป่ะ
สองเพลง
สองครับ
สองเพลงใช่ผมไม่ได้นึกเลยอะผมลืมไปเลยแล้วแบบ
สองเพลงเลยเหรอฮะ
อ๋อ
แล้วพอซันนี่บอกว่าตกลงเล่นผมก็ดีใจมากเฮ้ยซันนี่เล่น
อืม
MV เราด้วยแล้วเพื่อนเนี่ยบอกเขาเคยเล่นแล้ว
สองเพลงแล้วครับ
ใช่แต่ว่าหลังๆมาเนี่ย ที่ดีใจมากนั่นคือซันนี่เขาละเอียดกับงานมากเขาจะรับงานที่เขารู้สึกอินใช่แล้วก็พอเขาตอบตกลงเราก็ดีใจมากแล้วก็ชวนเขาไป2วันหน้าไหม้เลยกลางแดดแบบ
อืม อยากทำ
<laughs> ร้อนมากอะ
ร้อนร้อนมาก
เรามาถ่ายไปถึง5 ชั่วโมงกลับบ้าน
แต่ซันนี่เล่นดีจริงๆตรงที่แววตาถ่ายทอดถึงการเปลี่ยนแปลงการสูญเสียแล้วก็การยอมรับได้
ฮะ
ผมว่าทำได้ดีมากครับ
คือ MV นี้เราต้องการความจริงจากแววตาอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
มัน ต้องเป็นคนที่เคยผ่านความสูญเสียมาพอสมควรแล้วผ่านแล้ว
อืม
ต้องเข้าใจด้วยนี่คือความยาก
อิน ต้องมี inner ในความเป็นแบบนั้นอยู่
ใช่ฮะคือการที่เข้าใจความเปลี่ยนแปลงมันไม่ง่ายนะครับที่จะแสดงออกมาทางด้านแววตาอะไรเงี้ยผมว่าซันนี่ทำได้ดี
เออ
แล้วคุณมอก็ใช้ symbolic ที่น่าสนใจอย่างท่อนที่ หลัง hook สองเนี่ยท่อน verse สอง
ครับ
นี่โอ้ยพี่โอ๊คเท่านี้เลย
เนี่ยฮะใช่ครับท่อนที่นกกำลังเปลี่ยนทิศทาง
นี่
เออ
ฮะ
เห็นไหม
โอ้โหตอนที่ช็อตนี้สวยมาก
นกกลับไปฮะนกกลับไปเห็นไหม
นกกลับแล้วเปลี่ยนทิศทาง
นี่คือลมพานกลมกำลังเปลี่ยนทิศ
อ๋
ครับ
อ๋อมาพอดี
ซึ่งเป็น symbolic ที่ถ้าสังเกตดูดีๆก็จะรู้สึกได้ว่ามันเป็นเรื่องของธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่เกิดขึ้น
อ
เออ
ในโลกเรานี้ฮะ
ครับ
แล้วนี่เล่นดีไหมเนี่ยคนเนี้ย
เล่นมากเล่นดีมากนะฮะแต่เล่นดีที่สุดคือนกเมื่อกี้นะฮะ พี่กำกับยังไงให้มัน
นกมันไม่ได้เล่น
ช็อตมันพอดีมากเลยนะฮะ
ของมันอย่างนั้นอยู่แล้ว
ไม่ธรรมดา
โอ้ยตอนนี้นี่เหมือนหนาวนะฮะแต่จริงๆแล้วมันร้อนแบบ
โอ้โหละอุเลยฮะ
มันร้อนแบบสุดๆจริง
ในคอมเมนต์ใน YouTube ก็มีฮะ
อืม
ครับผม
พี่หนาวกันเหงื่อแตกเลยนะ
เออนะครับนี่
คือจริงๆ คุณผู้ชมผมสังเกตมานะฮะ
ครับ
ตั้งแต่เพลงที่เปิดตัวออกมาแดนเนรมิตเท่าที่มีรวมไปถึงลมเปลี่ยนทิศเนี่ยเห็นจากสถิติชัดเจนว่ามีคนสนใจมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
มันเหมือนกับเมื่อสักครู่นี้ที่พี่เขาบอกไป เหมือนกับวงที่ ได้เกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งมันเหมือนกับการมีคนยอมรับเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ
อืมรู้สึกยังไงบ้างกับกระแสตอบรับที่ดีขนาดนี้ครับพี่ครับ
ครับ
โอ้มันเป็นอะไรที่เกินคาดเราไม่ได้คิดว่ามันจะขนาดนี้ผมแค่คิดว่าเพลงเราปล่อยออกมาด้วยความที่ว่าเราทำมาเพราะว่าเราชอบเล่นดนตรีจริงๆแล้วทำออกมาแล้วก็ผลสุดท้ายคือทุกคนชอบเพลงเราเราก็ดีใจมากนะครับถือว่าโอ้มันที่สุดละมันสุดยอดมาก
ครับ ฮะ
<coughs> โอ้ยมีรูปด้วย
นะครับ
นี่ครับ
นี่นะฮะนี่ที่ไหนฮะพี่
ใน มีแต่ละที่โหไปทุกวันนะครับผมดูตารางงานของ Big Ass ไปทุกวันเลย
จำไม่ได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
จำไม่ได้เหมือนกันครับ
เยอะมากครับ
แต่ ส่วนใหญ่เราจะเลือกภาพนี้เพราะว่าเราก็อยากขอบคุณคนที่มาดูวันนั้นจริงๆอะไรเงี้ย
ครับ ครับผม
เพราะว่า ผมว่าการที่ ด้วยการจราจรหรือด้วยอะไรก็ตามเนี่ยการเดินทางออกมาดูคอนเสิร์ตมันก็เขาก็ต้องตั้งใจมาดูจริงๆอะไรเงี้ยก็
เออ เออ
อยากจะขอบคุณเขามากแล้วก็ทุกโชว์เราก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดอะไรเงี้ยครับคือพวกเราก็ยังถือว่าเป็น
ครับ
เราก็ยังถือว่ามันวงหน้าใหม่อยู่ดีเพราะ
<laughs>
ว่ามันทุกอย่างมันโดยเฉพาะเจ๋งเนี่ยก็ผมว่ายังต้องมีเรื่องที่ต้องได้เจอต้องได้เรียนรู้อีกมากมายอะไรเงี้ยก็
ครับ
เราก็ยังไม่พยายามคิดว่ามันโอเคอะไรเงี้ยเพราะมันก็ทำให้เราแบบหยุดนิ่งอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็พยายามหา mission ต่างๆให้เราได้เดินไปถึงให้ได้อะไรเงี้ยครับ ในมุมต่างๆไม่ว่าจะเป็น อาจจะมีคอนเสิร์ตเป็นของเราเอง
ครับ
ที่ไม่ใหญ่มากนักอะไรเงี้ยในเร็วๆนี้อะไรเงี้ยครับ
ครับ
ครับ
ไม่ใหญ่มากนักเนี่ยก็น่าจะจัดที่ Impact อะไรอย่างเงี้ยนะ
โอ้โห
ใหญ่ไปใหญ่ไป
ใหญ่ไปเลยใหญ่ไป
แต่ผมเชื่อว่า มาถึงวันนี้เนี่ยนะฮะก็ หลายๆอย่างก็พิสูจน์แล้วล่ะฮะว่า
ใช่
คนดูหรือว่าคุณผู้ชมเนี่ยชื่นชอบเพลงของพวกพี่ๆจริงๆนะฮะ
ใช่ครับ
ทีนี้ยังมีอีก2เพลงในอัลบั้มที่ยังไม่ได้ปล่อยออกมานะฮะเราขอพูดถึง2เพลงนี้หน่อยละกันนะฮะเพลง
อืม ครับผมเพลงหนึ่งกำลังจะปล่อยแล้ว
นะฮะ
ใช่ครับแต่ว่าพูดถึงเพลงทนไม่ไหวก่อนละกันครับ
ครับครับ
ทนไม่ไหว
ทนไม่ไหวเป็นยังไงครับ
ก็เนื้อหาของเพลงก็คงพูดถึงเรื่องความรักที่ต้องใช้คำว่าอดทนนะครับคือวันหนึ่งถ้าเรารู้สึกว่ารักแล้วมันเริ่มเจ็บปวดเริ่ม
ครับ
ต้องใช้คำว่าอดทนเกิดขึ้นบอกว่าบางทีความอดทนมันบางทีมันก็อดทนไม่ได้เสมอไปเพลงนี้ก็พูดถึงขีดจำกัดของความอดทนที่มันทนไม่ไหวแล้วแล้วมันก็ระเบิดออกมาก็สุดท้ายก็จบลงที่คำว่าทนไม่ไหว ก็เหมือนจะดนตรีที่มีช่วงที่ช่วงโซโล่มันจะเป็นเหมือนเป็นแบบช่วงที่แบบ
ช่วงพีคที่สุดใช่ครับใช่
ช่วง ใช่มันก็เหมือนแบบ
เนี่ยอย่างที่เปิดอยู่ตอนนี้ใช่ไหมฮะ
อันนี้เป็น intro ของเพลง
อันนี้เป็น intro ครับผม
แล้วที่มาของเพลงนี้มันเกิดมันมาได้ยังไง เกิดจากอะไรครับสำหรับเพลงนี้
ให้เจ้าของเขียนดีกว่า
เกิดจากการแจมกันเหมือนที่เราพูดกันนะครับเกิดจากการเพลงชุดอัลบั้มชุดนี้จะเกิดจากการแจมกันทุกเพลง
ครับ ครับ ครับผม
แต่เพลงนี้มันจะพิเศษตรงที่ พอแจมกันออฟเขามีวันหนึ่งออฟก็ picking ท่อน intro เนี่ยเป็นแบบ
ครับ
intro ขึ้นมาช้าๆขึ้นมาแล้วผมก็เอ๊ะ
ช้า
เริ่มเข้าท่าเว้ยเข้าท่าแต่พอเริ่มประกอบร่างไปเรื่อยๆพอ
เริ่ม
มันรู้สึกว่าเราอยากจะให้เพลงเนี้ย มันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อนคือการที่ไม่มี tempo
อืม
ไม่มีจังหวะควบคุมมันแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นคือท่อน ถ้าเพลงมันเดินทางมาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเราแบบ เราจะปล่อยให้มันขึ้นไปอย่างเงี้ยเหมือนกับ
ปล่อยเลย
อืม
ระเบิดแล้วมันระเบิดออกมาแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ลองทำกันมาดู ท่อนโซโล่เลยกลายเป็นอีก beat หนึ่งที่แบบไม่มี tempo ควบคุมมันเลย
คือไม่มีตอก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 นั่นนะครับ
ไม่มีครับไม่มีตอนอัดเราผมก็ปิดตั้งแต่พอ one two three four แล้วก็ปิดเลย แล้วผมก็ตีแล้วก็ใช้จำความรู้สึกของ2บาร์แรกเอา
อืม
เออ
แล้วก็ตีไปทั้งเพลงเพราะว่าช่วงกลางมัน เราดีไซน์ให้มันไม่มี tempo ครับ
อ่าฮะ
มันถึงต้องไม่มีมันเหมือนกับอารมณ์คนที่ ทนมาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วมันทนไม่ไหวฮะ
ครับ
มันก็ระเบิดออกมา มันก็เหมือนอารมณ์ของคนที่ทนมาจนสุดขีดแล้วอะไรเงี้ย
แล้วพอเพลงเสร็จแล้วมันแตกต่างกันไหมครับพี่กบกับเพลงที่มันมี tempo คอยควบคุม
โอ้
คือ
มันจะเป็นอารมณ์
อันนี้เป็นครั้งแรกนะที่เราเป็นทำแบบนี้คือเพลงเนี้ยพิเศษตรงที่ในตอนอัดมันจะยากมากคือ
ครับ อืม
เราทำไว้หลายแบบมากว่าท่อนที่มันระเบิดท่อนกลางเนี่ย
ครับ
มันจะระเบิดแบบไหน
เอาแบบ เฮ้ยระเบิดแบบคนปกตินี่
เออ
อืม
ก็จะแบบ ไม่เร็วประมาณไม่เร็วมากนัก
คือ
ครับ
ใช่ยังกักกักอยู่แล้วมีแบบ
ยังอัดอั้นอยู่เออกักกักอยู่
เอาแบบบ้าไปเลยจะเป็นยังไง
เออ
อ๋อ
แล้วตอนอัดนะครับตอนอัด
ครับ
ผมจะอัดกลองแล้วเพื่อน
ครับ
ครับ
4คนก็อยู่ในห้องอัดด้วย
คือเล่นไปด้วยกัน
แล้วเราเล่นไปด้วยกันแล้วเราจะรู้ว่า
อ๋อทุกคนก็ต้องเกาะกองเป็นทั้งหมด
ใช่ครับแล้วเราจะรู้ว่าอารมณ์ที่เราอยากได้เนี่ยมันจะเป็นยังไง
ใช่เล่น
ครับ
มันจะระเบิดแบบไหน
อ๋อ
เราอัดไว้ตอนเย็นถึงตอนประมาณเที่ยงคืนกว่า
ครับ
ครับ
รอบหนึ่งแล้วตื่นเช้าเรามาอัดอีกรอบหนึ่ง
ฮะ เออ
แล้วเราก็มาเลือกกันว่าจะเอาแบบไหนสรุปว่า
อ๋อ
อัดก็ใช้เทคที่มันแบบไม่บ้ามาก
อืม
เดี๋ยวมันจะดู วิตกอะไรวิกลจริตไปหน่อย
เหมือนพลุไงเหมือนพลุไงสมมุติว่าพลุใหญ่ฮะระเบิดบึ้มฮะพลุเล็กก็ปี้อย่างนี้
เราก็เลือกเวอร์ชันที่มัน
พอดีพอดี
พอดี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 
พอดีกับเนื้อเพลง
ปี้ใหญ่ขึ้นมานิดนึง
ปีใหญ่
อ่า
แต่ที่
คุณใช้คำอื่นนะฮะพี่เทปครับ
เซอร์ไพรส์มากกว่านั้นก็คือ
ก็ระเบิดไง
เซอร์ไพรส์มากนั้นก็คือเราได้ยินตลอดว่า
ครับ
เฮ้ยพี่ชอบเพลงทนไม่ไหวชอบเพลงทนไม่ไหวชอบเพลงทนไม่ไหวตลอดเวลาแล้วแบบ
เออ
เฮ้ยทำไมคนชอบเพลงนี้กันแบบเราก็ไม่น่าเชื่อว่าคือมันเป็นการทดลองในรูปแบบใหม่ของเรามากๆครับเราก็แบบ
ใช่ เป็นเพลงช้าของ Big Ass ที่เป็นแบบใหม่
เราดีใจ มาก แล้ว เราก็ถกเถียงกันว่าซิงเกิลที่4อ่ะจะเป็นอะไรตอนแรกเป็นทนไม่ไหวด้วยซ้ำ
จะเป็น <laughs> เออครับผม
เราสัมภาษณ์ด้วยซ้ำไปว่าจะเป็นเพลงทนไม่ไหว
อืม
สักพักก็ เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าทำไมเป็นอีกเพลงหนึ่งแล้วกัน
โอเคโอเคได้ครับมาต่อถึงอีกเพลงหนึ่งครับที่กำลังจะถ่ายทำ MV ด้วย นั่น
ถ่ายไป
ถ่าย
ก็คือ
แล้วครับผมถ่ายไปแล้ว
ไปแล้ว
หายไปแล้ว
อ๋อถ่ายทำไปแล้ว
ถ่ายไปแล้ว
กำลังจะปล่อย MV ด้วยพูดผิดขอโทษที
กำลังจะปล่อย MV
ใช่ใช่
นะครับ ครับผมเพลงนี้เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องราว
เออ
นะพี่โอ๊ค
ของเพลงนี้
ครับดนตรีเพื่อชีวิต
ดนตรีเพื่อชีวิต ดนตรี จุดๆเพื่อชีวิตนะฮะคือเพลงนี้ผมว่ามันเป็นเพลงที่ ดึงเอารากฐานของ ในเรื่องของดนตรีนะครับเป็นเพลงที่ดึงเอารากฐานของ
ครับ
ครับ
ความเป็น พวกเราออกมา มันเป็นเรื่องของอิทธิพลในการฟังเพลงของพวกเรา ไม่ว่าจะเป็นเพลงพวกฮาร์ดร็อกหรือว่าเพลง heavy สมัยก่อนอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วเราเอามาใช้กับเพลงนี้ ทุกครั้ง แล้วทุกครั้งที่เราไปคอนเสิร์ตเนี่ยเราจะเล่นเพลงนี้ตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่เราโชว์ครั้งแรกเลยที่เราเล่น คือเราอยากจะแสดงให้รู้สึกว่า มันคือเพลง ของพวกเราจริงๆครับผม เนื้อเพลงครับ
คือเพลงนี้มันมีความหมายว่ามากกว่าเป็นเพลงหนึ่งเพลงครับพวกเราอ่ะคือเรามองว่า ดนตรีคือที่เรามานั่งอยู่ทุกวันนี้ได้อะเพราะว่าดนตรีฮะดนตรีมันพาเรามาดนตรีมันทำให้เราเจอกัน
ครับ
ดนตรีมันทำให้เราได้มานั่งคุยกันแบบนี้นอกจากเราแล้วก็ญาติพ่อแม่พี่น้องเนี่ยของพวกเราเนี่ยก็
อ๋อ ได้มารู้จักกัน
ใช่มันก็เกิดจากดนตรีทั้งนั้นเราก็เลยอยากจะ
อืม
พอเราได้กลับมาใช้คำว่ากลับมาเกิดใหม่รอบนี้ฮะเราก็เลยอยากจะ มีเพลงสักเพลงหนึ่งที่จะ สดุดีให้กับดนตรีเราก็เลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมาแล้วทุกครั้งเราก็เหมือนที่โอ๊คเล่าให้ฟังเราเล่นเพลงนี้ปิดท้ายคอนเสิร์ตทุกครั้ง
ครับ
ทั้งที่เป็นเพลงที่ไม่มีใครรู้จัก ไม่มีใครเคยฟังมาก่อน
ครับ
แต่เรายืนยันว่าเราจะเล่นเพลงนี้เพราะว่า เราอยากจะให้คนพอดูคอนเสิร์ตของเราเสร็จและออกจากงานจากบรรยากาศไปด้วยมีเพลงนี้ ติดหูของเขาออกไปติดตัวของเขาออกไปเพื่อ
อืม
เราจะย้ำว่าที่เรามาเจอกันกับแฟนเพลงเนี่ยก็เพราะดนตรีเหมือนกันอะไรเงี้ย
เป็นการย้ำอีกทีหนึ่งสำหรับ MV ก็คือถ่ายไปแล้ว
ครับครับ
ก็เดี๋ยวอีกไม่นานนะฮะก็คงจะได้ดูกันแน่นอน
อืม
นะครับทางช่องของเราเนี่ยแหละนะฮะรายการของเราด้วยนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวให้พี่ๆฝากผลงานกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับ
ก็ ครับผมติดตาม ครับ
แล้วก็แน่นอนเรื่องของคอนเสิร์ตที่จะมารายการเราด้วย นะครับ
ครับก็ผมฝากก่อนเลยครับ ฝากอัลบั้ม EP แดนเนรมิตนี้แล้วกันครับผมตอนนี้มีวางขายแล้วก็จริงๆไม่ได้อยากขายของนะฮะแต่ว่าอุดหนุนกันหน่อยครับผม
ก็ผมต่อเลยครับก็ เหมือนที่บอกว่าการกลับมาครั้งนี้มันผ่านเรื่องราวที่มันไม่น่าเป็นไปได้เลยฮะมันไม่น่า
ครับผม
คือหลับตานึกภาพแล้วยังไม่สามารถนึกได้ว่าเราจะได้กลับมาอย่างนี้อีกซึ่งที่ปอบอกว่า ต้องขอบคุณอะไรกันขนาดนั้นคือมันเป็นเรื่องจริงที่เราอยากจะขอบคุณทุกคนจริงๆว่า
ครับ
คือเราก็ไม่มั่นใจว่าการกลับมาครั้งนี้จะมีคนมาดูเราหรือเปล่าจะมีคนชอบจะมีคนไม่ชอบอะไรแค่ไหน
ครับ
เรารู้สึกว่าทุกคนที่มาดูเราเนี่ยเรารู้สึกว่าอยากจะขอบคุณทุกคนมากๆฮะก็ขอบคุณทุกคนแล้วกันครับ
ครับผมแล้ววันนี้แน่นอนนะครับเป็นวันที่พิเศษมากๆเพราะว่าวันนี้คือวันเกิดของพี่โอ๊คนะครับ
ครับผม
โอ
เราเลยมีเค้กมาเซอร์ไพรส์ครั้บ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy
อ้าวเป่าเลย อธิษฐานก่อนดิ
ได้
อุ้ย
โอ้โห ใครจะกินต่อเนี่ย Happy birthday
พี่โอ๊คมีความสุขมากๆนะครับ
ไม่ให้สาวๆเชิญเค้กมา
คีวงเคลียร์ด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับพี่คีทักทายประชาชนหน่อยแล้ว
พี่โอ๊คถือไว้นี่นะ
เฮ้ยพี่โอ๊คขอบคุณเอ้ยขอบคุณแฟนเพลงต่อเลยเดี๋ยวไอ้ฝากต่อเลย
ได้ครับ ก็อย่างที่เห็นใน Instagram นะครับ คือจริงๆแล้วอยากจะบอกทุกครั้งเลยว่าแฟนเพลงทุกคนน่ารักมากที่มาแล้วก็มาพอหลังเล่นเสร็จเขาก็มารอข้างหลังเพื่อมาเจอพวกเรานะครับผมว่าความอดทนของแฟนเพลงทุกคนเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงให้รู้สึกว่าเราขอบคุณกับเขาจริงๆ ก็ ถ้าไม่ได้กินเค้กนี้เรากินแทนแล้วกันขอบคุณมาก
โอเค
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
สุดท้ายนะครับ
สุดท้ายก็ฝากแฟนๆ Big Ass ทุกคนนะครับใครที่ยังไม่ทราบรายละเอียดการติดตามทัวร์ของพวกเราเนี่ยสามารถเข้าไปดูใน www.bigassrockband.com ได้ที่นั่นครับผม แล้วก็อย่าลืมวันที่ 25 มิถุนายนครับ เราก็จะมีคอนเสิร์ตที่ Live@G ที่นี่ครับผม
ติดตามช่อง GMM Music เอาไว้ครับ แล้วก็ ผมว่าคงต้องบอกวิธีการนัดหมายที่จะมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
อยากให้ทุกคนมาครับ
อินสตาแกรมอีกนิดนึงได้ไหมครับ ติดตามช่องทางไหนครับ
ก็สามารถเข้าไปใน www.bigassrockband ในนั้นก็จะมีทั้ง Facebook Instagram คือ
ลิงก์อยู่ในนั้นหมด
ใช่
เราชื่ออะไรพี่ครับ Big Ass Rock Band เนาะ
Big Ass Rock Band ครับผม
โอเค
ครับผมเอาละฮะน้องๆก็ติดตามผลงานของพี่ๆเขานะฮะแล้วก็อย่าลืมคอนเสิร์ตด้วยนะครับ วันนี้ยังไงต้องขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวพี่โอ๊คต้องไปฉลองวันเกิดต่อนะฮะ
ขอบคุณพี่ๆ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ทางช่อง 16 และช่อง 33 หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 10 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้ โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ www.gmmmusic.com/live GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี